สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม น้องชายเอามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำข้างล่างกันนะฮะ โอ้โหโอเคครับผมเดี๋ยวดูน้ำกันนะครับ เรามาดูน้ำนะครับนี่นะฮะก้อนยังไม่ปิดตาครับผมแต่มันแตกนะฮะ น้องชายตีวันนี้รีบลนไปหน่อยนะครับผม ตัวยังดิ้นอยู่ในน้ำอยู่เลยนะครับ หอมครับผมป่าเดียวนะครับ เป็นดอกไม้ใหญ่กับชุดแรกที่เข้ามาวันนั้นนะครับผมนี่คือตัวอ่อนนะครับผม ปรากฏว่าอนุน้ำปลาไม่ใช่น้ำผึ้งนะฮะ <laughs> ปรากฏว่ายังไม่เต็มนะครับนี่ฮะ ถ้าเต็มแล้วโหสุดยอดเลย เกสรไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้นะครับ ดูเต็มๆครับผมรังเดียวนะฮะ ส่วนน้ำเดี๋ยวกรองครับผมใส่ถุงมือเช่นเคยนะครับ การกรองน้ำผึ้งนะครับ ก้อนมันแตกเนาะไม่ปิดตาใช่ไหมแป๊ะ อย่างนี้เนี่ย ถ้าปิดตายังไงก็ ที่ผึ้งช่วงนี้มันจะอ่อนใช่ไหมอ่อน ผมเคยตีนะโห อันนี้ให้คุณป้าเขานะครับ ผมบีบ ต้องใส่ถุงมือนะฮะโอ้โห น้ำหอมนะครับ ผมป่าเดียวกันกับที่น้องตีมาวันนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมกะก่อน ประมาณ3 ขวดครับผมคิดว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนกรองเราจะเอาผ้าขาวบางผึ่ง ไว้ปากหม้อนะฮะ คือถ้าตัวเยอะๆแบบนี้เนี่ยถ้าเราบีบไปเนี่ยมัน เหล็กในมันก็ปิ้นลงไปด้วยนะครับ ไม่ได้ปิ้นไปในน้ำนะฮะคือปิ้น แล้วมันจะเป็นกลิ่นหืนนะครับผม อันนี้จับถ่ายง่ายเลยฮะลองใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม ก็โอเคความคมชัดนะฮะ แต่เวลาไลฟ์สดวันนั้นผมไลฟ์เมื่อวานก่อนหรือเมื่อวานเนี่ยนะ เน็ตต้องแรงจริงๆนะครับผมแล้วผมไปตั้ง ความคมชัดมันเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่มิวสอน พานแก่แล้วครับผม จะ50แล้วนะฮะ
บอกด้วย
อันนี้ผ้าขาวบางสะอาดนะฮะ น้ำผึ้งเราจะขายกันสดๆนะครับผมอย่างพวกผมเนี่ยฮะ ไม่มีการอุ่นหรือว่า เอาไปทำอะไรนะครับผมคือสดๆเลยนะฮะ ผมถึงบอกน้องๆเวลาน้ำผึ้งหน้าฝนของผมต้องแช่ตู้เย็นนะ เพราะความชื้นมันเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับผม วันนี้ลองโทรศัพท์ถ่ายนะฮะต้องแตะสัมผัสโฟกัสเรื่อยเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักทีนะฮะ ความคมชัดผมว่าโอเคอยู่แต่การซูมนี่มันไม่เหมือนกล้องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าได้กี่ขวดนะฮะ ส่วนนู่นตัวอ่อนนะครับผม ขวดที่2ครับผม สีอาจจะแจ่มหน่อยนะโทรศัพท์นะครับผม ผมกะไว้3นะฮะ แต่ไม่ถึง3ครับผม โอเคครับผม2ขวดค่อนนะฮะ อันนี้ขวดปริมาณ750ซีซีนะครับพี่น้องครับผมลูกค้านะฮะที่สั่งผมไปบางท่านถามนะครับผม750ซีซีนะครับ ปริมาณเท่าขวดแม่โขงนะฮะ เป็นขวดสะอาดครับผมเป็นขวดใหม่ไม่ได้เอามากินนะครับผมเป็นขวดน้ำนะถ่ายน้ำออกให้เสด็จนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะฮะ สวัสดีครับ